สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวไผ่ตง เอามาทำประโยชน์ ทำรั้ว ป้องกันหมาแมวเข้าบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ก่อน ขนาด 3 นิ้ว ราคาขายลำละ 30 บาท เสริมรั้ว ข้างในลวดหนาม ข้างนอกไม้ไผ่ผ่าซีก ลำใหญ่ๆ เพิ่มเติม ล้อมแปลงผัก ผู้เฒ่าผู้แก่ปลูกหอม ผักชี ผักกาดเขียว พอได้กิน ไม่ต้องซื้อหา ขอบคุณครับที่รับชม